Three, two, one.
นี้เสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอแล้วรักข้างในที่มีล้น ลองฟังแล้วน้องเฮ้อโอ้มันแอบที่ใจฉันแล้วทั้งเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มีเธอ รู้ไหม ลองให้โอกาส ฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจ ด้วยเกียรติของผู้ชายคนนี้ ทดสอบระบบเสียงทดสอบระบบผลงานเพลงครับผมครับ
พวกเห็นแทนน้องผู้บรู้และเรื่องราวแจ้งรู้รู้ในลา หางเครื่องไปพอเลยแค่หน้าจอแช่มาบอกใจ คืนนี้สิลำกลอนได้ ในเมื่อหัวใจ มึนตึมมึนตึม สองเขียนคิ้วหลุดมือ ยามใดกับบ้า ตัว สั่งเดียสั่งหนที่ตัวใจน้องหาเธอทั่วแต่อาย
กลับมาหนักเบาหัวเชิญนกยองตุงค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย ขอนอนด้วยได้ไหม
คนไหนอ่ะคนไหนอ่ะ
โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นผัวนกเยา ได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนหัวจะโดนไล่เพราะว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้ คงไม่ทำให้เธอ เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะของน้องก่อน พี่จอนมันคนจรจันพลาดมาหนักเบาหัวใจนกยาวคุ้มค่า กันดาพี่นี้ก็มา อยู่ด้วย ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับผมนะ ให้มาเท่าไหร่ให้ได้กลับคืนไปเท่านั้น
รอบนี้ขออนุญาตพาคนโสดไปก่อนหมอนข้างกันละกันนะจ๊ะ ขอบคุณหนุ่มหล่อตัวน้อยด้วยนะคะ
ฉันนั้นเป็นหัวชาติก็เป็นท้อฟ้ามัวฉันเมาอยู่ในสตูแกรู้ว่าผมน่ะของแท้เรื่องมงเรื่องเมียฉันไม่กลัวแน่ๆสามารถเป็นเสือฉันเอาหมดแถ้าฉันไม่ได้เอาฉันคงจะได้แย่ของแท้ของแท้เด็กโคราชของแท้เด็กโคราชของแท้ เอาไปไปไปของแท้แช่วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แช่วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แช่วะของแท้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 แช่วะแค่นี้นะของแท้แช่วะของแท้แช่วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แช่วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แช่วะของแท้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 แช่วะแค่นี้นะของแท้แช่วะ โอ้ยมองไปแล้วขนขี้ลุกรถนะ ของแท้ อ้าว ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มด้วยก็แล้วกันครับผมครับ Thank you so much ขอบคุณเลยนะ ขอบคุณทุกเสียงปรบมือครับผ่านพ้นไปครับพี่น้องอีกหนึ่งช่วงหนึ่งยกครับผมครับ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
สุขสันต์วันเกิดของ พี่วุฒิชัยน้ำแข็งนะครับผมครับสุขสันต์วันเกิดพี่วุฒินะครับ
ผมนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะพี่วุฒินะครับแล้วก็ขอบคุณ นะครับทีมงาน เจ้าภาพทีมงานเจ้าแจ้นะครับทุกๆท่านเลยนะครับผมครับผมที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะฮะ วันนี้มาร่วมในงานนะฮะวันคล้ายวันเกิดนะครับของพี่วุฒิ อีกสักรอบนะ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อ่ะอีกรอบเลยครับอีกรอบ ญาติๆนะครับผมครับถ่ายรูปนะครับ ทีมงานนะครับ พี่วุฒินะครับทีมงานญาตินะฮะถ่ายรูปร่วมกับนะครับ พี่วุฒินะครับเจ้าของวันเกิดในค่ำคืนนี้ ขอให้พี่วุฒินะครับผมครับมีความสุขมากๆนะครับพี่ชาย คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับมีความสุขมากๆตลอดปีตลอดไป ขอเชิญครับผมครับเรียนเชิญนะครับญาติๆนะครับถ่ายรูปนะครับด้านข้างรถแห่นะครับตรงนี้เลยนะครับ
ครับผมไม่ได้เชิญนะครับ
มี ทางไหนบ้างครับพี่ชายตรงไหนบ้างครับเรียนเชิญเลยครับ ญาตินะครับผมครับพี่น้องนะครับของพี่วุฒินะครับ อยากจะให้ร่วมมาถ่ายรูปนะครับผมครับตรงนี้นะฮะเรียนเชิญครับผมครับเรียนเชิญเลยนะครับผม ร่วมถ่ายรูปกับทีมงานเจ้าภาพนะครับ เอาแล้ว ในวันนี้ วันคล้ายวันเกิดนะครับต้องขอบคุณนะครับพี่วุฒิขอบคุณทีมงานเจ้าภาพ ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เชิญครับเชิญครับผมครับทุกท่านนะครับร่วมถ่ายรูปนะครับ กับทีมงานนะครับเจ้าภาพนะครับ นี่นะครับคือเจ้าของวันเกิดนะครับ แล้วก็ได้เป็นเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะครับผมครับ วัน 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับก็พี่พุทธก็เป็นเจ้าภาพนะครับรถแห่ให้สำหรับงานมงคลสมรสนะครับของพี่แพมนะฮะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับส่วนพี่แพมก็จัดชุดใหญ่ให้สำหรับพี่วุฒิอีกนะครับผม
ครับผมฮะ
แล้วก็รองานหน้านะ
ยังรอเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมาก
เจ้าภาพบอกว่าไม่รู้จะจ้างมางานอะไรแล้ว ใช่ไหมครับต้องขอบคุณนะครับวันนี้นะครับตั้งแต่งานแต่งของพี่แพมนะครับแล้วก็วันนี้วันคล้ายวันเกิดของพี่วุฒิ ทีมงานเรานะครับก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับมามอบความสุขให้ นะครับหากผิดพลาดประการไหนนะครับผมครับต้องขอโทษขออภัยนะฮะ อยากฟังผลงานเพลงไหนนะครับสั่งจองได้นะครับ เรียนเชิญครับผมครับ รุ่นพ่อพ่อแม่นะครับผ่านไปนะครับเรียนเชิญรุ่นลูกๆนะครับถ่ายรูปนะครับกับพี่ชัยนะครับพี่วุฒินะครับพี่วุฒิชัยนะครับเจ้าของวันเกิดนะครับในวันนี้
บอกเจ้าเจ้าคนเดียวบอกอายอีกทีแล้วมีแต่สายตาบอกเจ้าบอกเจ้าก็คนเดียวบอกอายอีกทีแล้วมีแต่สายตาอย่าได้อายเป็นแฟนในใจบางอย่าได้อายเป็นแฟนในความหวังอย่าอายเทวดาส่งมาดี ใส่สาวกันคนละฮักแค่เป็นนอกับแม่นยังมอง ใส่ตาเป็นคนรักแค่ได้บอกกับแม่ไอ้บอก บอกภาษาไอ้บอกเป็นแต่ว่าคำแม่ไอ้บอกเป็นอยากสอนร้องเพลงให้กันเธอ
เฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ยเฮ้เฮ้ย
ใส่ตาเป็นคนรักแต่ได้เห็นเธอจะเป็นที่นี่และใส่ตาเป็นคนรักแต่ได้เห็นเธอจะเป็นที่นี่และ มีแค่นั้น ไปสาวให้ฟังเรื่องเรื่องดังจ้าเรื่องเรื่องภาษา ทำแม่ คุณนะ ต้องมนเขาแล้วหรือเนี่ยโดนต้องมีเขาแน่ ต้องมนเขาแล้วหรือเนี่ยโดนต้องมีเขาแน่ จ้องตาจะสาใจแดงจ้องตาจะเป็นแนวผู้บอกเขาแม่ เหียตาตา สั่งผู้สาวเพชรบูรณ์ซะ
เอาขอเสียงผู้สาวข้างหลังแน่เร็ว
มีท่าสาวสาวหน่อยได้อายเห็นแบบ
โอ้ยสะอ่อนมาเต้นอยู่ไก่เถอะเนาะ อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อมันจังมองเอาเด้อ ขอบคุณพี่ชายครับผม
มา
เราไม่ได้ฉันแต่
เราไม่ได้สำลัก
ขอบคุณพี่ชายกับพี่สาวนะครับสำหรับพวงมาลัยสวยๆนะครับ
ขอบคุณทีมงานพี่วุฒินะครับขอบคุณทีมงานพี่ แมมนะครับ
ขอบคุณ นั่นนี่บอกยำใส่อย่างเดียวเลยจ้าวันนี้ เช้าเช้า
นั่นละจ้ะ
ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพหน่อยครับ
มีแต่คนสวย
เจ้าเจ้าเจ้า
ๆห้ามอายสักยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเส้นหัว บอนยามนอนก็กอดหมอนแทนอายบอกเคยลืมมากระถิน ถึงกินสตอฟ้าไง อยากกินมากสตอที่ไร ก็คิดใส่มากระถินบ้านเฮา น่าคุณนะเราอ่ะ คน คน คนละหูเบาเอาโอ้ ฟังให้รอคงบ่ถึงตา ชีวิตบางยังได้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถ ปีนี้นักกันแนวฟ้าปีสิมาจึงยายลำนานา ต้องพึ่งพาเสียงให้น้องนำ ฟังแก้วความรักยังจำแกสุดทนทำเก็บกำมาหลายปีมากลูกเอาต้องออกมายืนระเบและร้องเพลงให้ดีจังหวะดีดี พออยากใจนะใจก็ดีใจความคิดใจใจใจ ขอบคุณหัวคิวนะจากพี่วุฒิด้วยนะคะ โอ้ ลานา พอวันละไป
ไปน้ำตกลูกชี
น้องรักให้รักจริง
มีรักให้รักจริง
ไปไปไป
ไปไปไปมา
เราจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลนะลูกบังการะน้องจะพาพี่ลงบึงตอนดึกทุกวันละวันนั้นชมจันทร์ด้วยกันสองคนเราจะพาพี่ไป น้ำลงนราเดี๋ยวลงชักราซึมสักประเพณีไปพอให้ไทยสุขใจมาใจคอยตัวเราในรักกันตลอดไปขอ เราจะพาพี่ลงใต้เที่ยวทะเลมานั่งเรือลงเลนะลูกบังการะน้องจะพาพี่ลงบึงตอนดึกทุกวันละวันนั้นชมจันทร์ด้วยกันเราสองคนน้องจะพาพี่ไปแลน้ำลงนราเที่ยวลงชักราซึมสักประเพณีไปขอพรให้ไทยสุขใจมาใจคอยตัวเราในรักกันตลอดไปขอ
หานารุโตะอาวุชบอาวุชบ Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. ท่านไหนที่ยังไหวกันอยู่ครับผมครับ เรียนเชิญหมดแก้วไปพร้อมกันเถอะ หัวเชือกสามตาลืมดวงใจหัวเชือกสามตาลืมดวงใจ